สวัสดีค่ะ ปริศนาปลาทองวันนี้ เสนอตอนเจ้าหญิงฮินะผู้ทรงพลังค่ะ
ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อย่ามาบีบน้ำตาอ้อนวอนซะให้ยากเลย ฮินะมัสริน่ะเป็นเทศกาลแห่งเทพเจ้านะ แล้วพวกเธอน่ะจะเอามาเล่นแข่งขันกันแบบนี้ได้ยังไง ไม่ได้เด็ดขาด
ก็แค่แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงฮินะแข่งกันสนุกสนุกเท่านั้นเองอะ
อะไรนะ แต่งตัวเป็นเจ้าหญิงฮินะงั้นเหรอ
ใช่ครับ เรื่องเครื่องแต่งกายแล้วก็มีเตรียมพร้อมอยู่เหมือนกันไม่ต้องไปเช่าไปซื้อที่ไหนหรอกครับคุณท่าน
อ๋องั้นเหรอถ้างั้นฉันเข้าใจแล้วล่ะงั้นก็อนุญาต แต่มีข้อแม้นะฉันต้องเป็นเจ้าหญิงฮินะเองนะจะบอกให้
คุณชี้จะเป็นเจ้าหญิงฮินะได้เหรอ
ได้สิคนสวยฉลาดแล้วก็อ่อนโยนอย่างฉันเนี่ยเหมาะที่จะเป็นเจ้าหญิงฮินะที่สุดแล้วเลยจ้าเห็นด้วยไหมทุกคนว่าไงจ๊ะ
ไม่รู้
เห็นด้วยไหม
เห็นครับเห็นครับเห็น
แต่บางทีอาจจะเหมาะกับชิโตเซะมากที่สุดจริงๆก็ได้นะ
เอ๊ะ ยังไง
ถ้าโออีพูดอย่างนั้นล่ะก็
อย่าเพิ่งด่วนสรุปกันสิจ้าเด็กๆ
คุณแม่
โอ้ยเจนี่มาอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีจ้าชิโตเซะลูกแม่ที่ของฝากที่ลูกชอบไงนะจ๊ะจากสวิสเจนะลูก
มาที่นี่ทำไมไม่ทราบคะ
ก็เพราะว่ามีเสียงเรียกร้องให้แม่มาช่วยเป็นเจ้าหญิงฮินะให้น่ะสิจ้า
อ๋อไม่เปล่านะเปล่า
มันก็เห็นจะมาเกอร์ซะแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเราเพิ่งตกลงกันเดี๋ยวนี้เองว่าหนูจะเป็นเจ้าหญิง
อ๋อตายตายชิโตเซะนั่นเหรอจ้าลูกไม่ไหวละมังลูก
ไม่ไหวได้ยังไงกันคะ ไม่ยอมหรอก
นะ ตายหัวงูเชียว มังกรเป็นไง
งูเล็กกับงูใหญ่ครับมาลงกับมาเสงไม่มีมาแม่ชิดซ้าย
เอาอย่างนี้กันแล้วกันนะจ๊ะ เรามาตัดสินกันด้วยการแข่งขันดีกว่า
จะเอายังไงก็ได้นะคะ
ฉันจะกลุ้มใจเรื่องนี้จริงๆแม่ลูกฟัดกันแล้ว
ทำไงดีเกิดเรื่องใหญ่แน่
เอาละครับและแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงนะครับเราขอเริ่มการประกวดการแข่งขันในบัดนี้แต่ก่อนอื่นขอแนะนำท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านเป็นคณะกรรมการที่เราเคารพนับถือมากเลยนะครับกราบไหว้บูชาทุกวันจุดธูปจุดเทียนขอขมาโทษแล้วขอเริ่มจากท่านประธานพวกเราก่อนคุณชิตุเสะครับ คุณชิตุเสะเป็นประธานกรรมการของเรานะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักด้วยทีครับ
เนี่ยเหรอเคารพบูชากราบไหว้ทุกวัน
เฮ้ยโอ้ มานี่มันเฮ้ยปัจจัดเฉพาะชุดอะไรเนี่ยไม่เข้ากับใบหน้าซะเลย
มันโดนของหนัก100 ตันทุบหัวนะครับแล้วอย่างนี้จะให้คะแนนยังไงวะเนี่ย
มาถึงฉันไม่อยากจะให้ยังไงก็ต้องให้สัก8เพราะยังไงก็เป็นคนโรงเรียนเดียวกันแหละ
แกล่ะ
แหมมันลำบากใจเลือก
นั่นน่ะ
นะครับ
เอาไปแก้วหนึ่งเพื่อน
ว่าไงว่าไงนะ
เอาไป10 10 10อีหนู อีหนูเอาไป10 10 10เลยเอาไปเลย
ไม่มีที่ติ
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักต่อไปคุณแม่ของท่านประธานนะครับดูกันต่อไปนะครับมาฟอร์มสีแดงปากสีชมพูผมสีทอง โอ้โห โอ้โห ส่งความรักบินบอมาเลยทีเดียวนะครับ
ประสบการณ์มันเทียบกันไม่ติดหรอกจ้า
ด็อกเตอร์ว่าไง
ขนาดเล่นหูเล่นตากับฉันเนี่ยนะมันรู้สึกจะมากไปหน่อยมั้งเนี่ย
แหมถ้าส่งของกินแทนส่งจูบก็คงจะดีนะ
นั่นสิผมก็เห็นด้วยตอนนี้ชักหิวขึ้นมาตั้งหงิด
เอาไปแก้วหนึ่งเพื่อน
เวลาพักครึ่งกินข้าวซะก่อนดีไหม
ไม่งั้นไม่มีสมาธิต้องต้อนรับด้วยจูบหน่อยว่าเฮ้ยเอาไปแก้วหนึ่งเพื่อน
แผนหวานเสน่ห์ของแม่ไม่สามารถทำให้กรรมการหวั่นไหวได้สักนิด
เอามาขามเปียกไป
ต้องใช้แผนสองสิผู้เรียว
ชัวร์
มาได้แล้วผู้เรียว
ครับมาแล้วครับ
เติมแก้วนะ
นี่นะครับเป็นของเล็กๆน้อยๆจากคุณแม่นะครับรับไว้ด้วยนะครับ เพียงแม่แบบนี้มันค่อยยังชั่วหน่อย
ไม่ต้องหิวท้องรอไปถึงบ่ายโมงเข้าใจติดสินบนเอาไป10 10 10 10
ดีรู้ใจจริง
ๆแบบนี้ซื้อคะแนนนี่นะขี้โกง
ขอให้ชนะก็พอให้ชนะก็พอทำได้ทุกอย่าง
หินนะครับข้างๆผมนี่หินนะฮะ ต่อไปเป็นการประลองยุทธกำลังโดยจะให้เคลื่อนก้อนหินใหญ่นี้เข้าไปหลังเวทีใครจะมีพลังฝีมือขนาด
อยากรู้จังเลยว่าใครเป็นคนคิดเกมนี้ขึ้นมา
เรื่องนั้นช่างเถอะค่ะไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ
ตายแล้วไม่ได้นะคะ
ถึงก็ล้มผึ่งนะครับ
ผู้หญิงบอบบางอย่างฉันทำไม่ได้หรอกค่ะ
หมานี่พี่สาวงานนี้พวกเราจัดการให้เอง มา
สุด
แรงเลยมา
อะไร
ฮึบฉับ เฮ้ยเจ้าเรียบร้อย
ว่าไงจานใหญ่
คือว่าจะว่าไปแล้วนะไอ้เราก็ไม่มีกฎห้ามไม่ให้ใครช่วยสักด้วยนะสิ
ใช่ไม่ได้เขียนด้วยนะ เอาไป7 8 6
โอ้โหเล่นกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวาปิโกะช่วยฉันหน่อยนะ
ไม่ได้หรอกถ้าทำคนเดียวไม่ได้ก็เป็นเจ้าหญิงฮินะไม่ได้นะ
ทำไมเล่า
ฮัลโหล test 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 ต่อไปท่านประธานนะครับเชิญสำแดงเดชฮะ
ว่าพี่โกะเชื่อว่าคุณชิจะต้องทำได้
เอาละครับรายการผลักหินด้วยโอริวัน
โอ้โห
โอ้โหใช้พลังภายในโอ้โหหินแตกเลยครับเห็นไหมครับพลังฝ่ามือล้ำลึกขนาดไหน เราใช้พลังซุปเปอร์ไซย่านะครับผลัก
แม่ชนะเห็นเห็นอยู่แล้ว
ก้อนใหญ่เบ้อเริ่มอย่างเงี้ยใครจะผลักได้ยังไงคนเดียว
นี่คือ โอ้ย ยาคุณชีน่าเหมือนยักษ์
ว่ายังไงนะ ฮะนี่แน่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 
โอ้โห แค่คำพูดนิดเดียวสะกิดใจเธอเกิดพลังภายในขึ้นมานะครับแค่ว่าหน้าเหมือนยักษ์เท่านั้นเองนะครับไม่น่าเชื่อนะครับแรงเชียร์ขนาดนี้จะเกิดขึ้นได้
เวทีถล่มเลย
เก่งเลยสุดนะครับ
ทะลุไปข้างนอก
แค่คำเชียร์ว่าหน้าเหมือนยักษ์เท่านั้นเองทำให้เธอเบิกบานใจมีพลังมาก และค่าซ่อมน่ะบานตะเกียงเลยนะเนี่ย
เอาละมันใกล้เวลาจะตัดสินกันแล้วสินะ
เสร็จสักทีจะได้กินข้าวกันสักทีหิว
วันนี้จะมีรายการอะไรบ้างก็ไม่รู้นะหิวว่ะ ฮัลโหลการแข่งขันลำดับสุดท้ายจะเป็นเกมรวม2 ต่อ 1นะครับซึ่งก็หมายถึงว่าสองคนรวมกันแต่ทำให้ดูเหมือนเป็นคนเดียวกันนะครับจะทำได้ไงติดตามชมมันต่อไป และผู้ที่จะให้ความร่วมมือเป็นคู่ประกบก็คือเอาเอสุดหล่อสุดเท่
อาโออิจะเป็นคู่ประกบให้งั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
เนี่ย จริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากจะทำเท่าไหร่แล้วนะ แต่ถือว่าช่วยๆกันไป เรามันไม่ค่อยจะเข้าขากันซะด้วยเด้
ถ้าฉันเลือกได้ฉันก็ไม่เลือกนายหรอกอยาก
เอาละครับเกมนี้มาแล้วนะครับสองคู่ประกบเป็นหนึ่งนะครับคราวนี้จะเป็นเกมตัดสินแล้วนะครับถ้าใครเข้าคู่กับเอาอีกของเราได้แนบเนียนกว่าคนนั้นก็จะได้รับเลือกเป็นเจ้าหญิงฮินะฮินะฮินะทันทีนะครับ ชื่อแปลกเว้ยเจ้าหญิงฮินะ
นี่คอยฟังฉันให้ดีนะ ผู้การเขียนหน้าวางอยู่ทางขวามือสุดเข้าใจป่ะ
เข้าใจละ
เกมนี้ดีนะครับรายการโลกเด็กจะทำให้ดูเร็วๆนี้ หลอกเรียนนั่นเลย
คงตลกสิ้นดีเลยนะถ้าชิโตเซะได้เป็นเจ้าหญิงฮินะกับเขาอะ กึ๋ย
ไปหนึ่งเป้านะครับ
ให้ฟูเรียวเป็นยังเข้าท่ากว่าให้ชิโตเซะเป็นไหนๆ
โอ้ยว่ายังไงนะ
เละเลยครับตอนนี้นะครับโอ้โหคะแนนนิยมเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ใช่นะอาโออิไม่ได้พูดเองนี่นา
บ้าจริงๆเลยนี่ฉันจะต้องทนให้เธอทำอย่างนี้อีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะ ดูสิดูทำเข้า
น้อยแน่คุณแม่ไม่โกง
เอ๊ะบาบิโก
ใครเลือกชิโตเซะเป็นเจ้าหญิงฮีนะก็งี่เง่าเต็มที
ถ้าให้เป็นตุ๊กตาแล้วก็พอว่าได้นะ
ถ้าให้เป็นตุ๊กตาแล้วก็พอได้นะ
รู้นะ
เห็นชัดๆเลยนะครับเห็นชัดๆเลยนะครับเห็นจัดๆเลยนะครับ ดูนะครับสีหน้าจะทำยังไง
โอ้ชิโตเซะถึงไม่มีแม่ลูกก็คงอยู่ได้ใช่ไหมงั้นแม่กลับไปสวิส
อีกแล้วครับ มาฟอร์มเดิมอีกแล้ว
พูดแบบนี้ทุกทีเลย
ครับหลายตอนแล้วครับจำได้ครับ
นั่นน่ะสิ
และแล้วในที่สุดก็ถึงวันเทศกาลฮินามาซึริแล้วล่ะครับ
ครับถึงแล้วครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คือเราต้องมาแจกเหล้าสาเกให้ทั่วหมู่บ้านเลยครับแบกลากไปเลยครับ
เจ้าหญิงฮินะกับคู่ประกบจะต้องลากเหล้านี้ไปแจกด้วยตัวเองแหละค่ะ
บังไซ
เกมประลองกำลังขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
เพราะว่าถ้าไม่มีแรงก็ลากเหล้าไม่ไหวอ่ะ
แต่ว่าเธอจะบอกนะว่าเธอไม่มีแรงลากอ่ะ
ก็หลวมตัวมาแล้วนี่นายจะให้ทำยังไงได้ล่ะ
ปากหน้า
ท่านพ่อแม่พี่น้องคะเจ้าหญิงฮินะประจำปีนี้จะแจกเหล้าสาเกหวานอร่อยให้ทุกท่าน
เชิญครับเชิญครับเชิญครับฟรีครับฟรีลากไปเลยเจ้าหญิงดีมากถ้าเป็นกุลีบ้างเจ้าหญิง
ถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้ฉันยอมแพ้แม่ไปตั้งนานแล้ว
ครับผมครับผม
ขอเชิญลองชิมเหล้าสาเกของเราดูไหมล่ะคะ
เชิญครับของฟรีครับ